สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องค่าประมาณกันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะมาดูกันค่ะค่าประมาณนะคะเนี่ยเราจะพูดถึงการประมาณนะลูกก็จะเป็นการบอกนะคะจำนวนสิ่งต่างๆอย่างคร่าวๆนะคะโดยไม่ได้บอก เป็นความละเอียดที่มากนักนะคะการบอกจำนวนโดยการใช้การประมาณเนี่ยนิยมบอกเป็นจำนวนเต็ม10เต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งจำนวนที่ได้จากการประมาณเนี่ยเราจะเรียกมันว่าค่าประมาณค่ะ อย่างเช่นรูปนี้เห็นไหมคะ เด็กวัดความสูงนะคะนักเรียนก็มองจากรูปนะคะเราก็จะบอกได้ว่าเด็กคนนี้สูงประมาณ90เซนติเมตรใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ แอปเปิลนะคะ3ลูกนี้ ชั่งกิโลออกมาได้615กรัมนักเรียนก็อาจจะพูดได้ว่าแอปเปิลเนี่ยหนักประมาณ600กรัมนะคะเป็นการประมาณนะคะแล้วก็จะไม่บอกแบบเป็นตัวเลขเป๊ะๆเลยนะคะซึ่งที่เราจะเรียนค่าประมาณกันนะคะ ในเทอมนี้ก็จะมีค่าประมาณจำนวนเต็ม10นะคะค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะคะค่าประมาณจำนวนเต็มพัน ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นนะคะค่าประมาณจำนวนเต็มแสนแล้วก็ค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะคะหลักการของมันไม่ยากค่ะเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะคะตัวแรกเลยค่ะค่าประมาณจำนวนเต็ม10นะคะ การหาค่าประมาณจำนวนเต็ม10นะคะทำได้โดยพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วย จำเอาไว้เลยนะคะนักเรียนเราจะประมาณจำนวนเต็มไหนนะคะให้นักเรียนพิจารณาหลักที่อยู่น้อยกว่าอย่างเช่นเราจะประมาณเต็ม10เราก็ดูหลักที่น้อยกว่าหลัก10ก็คือหลักหน่วยนะคะจำเอาไว้นะคะมันจะใช้ที่นี้เดียวกันทั้งหมดนะคะ โดยถ้าหลักหน่วยนะคะเป็นจำนวน0ถึง4เราจะปัดทิ้ง จำไว้นะคะโดยค่าในหลัก10จะคงเดิมและหลักหน่วยจะกลายเป็น0เราปัดหลักหน่วยทิ้งไปเลยนะคะแล้วหลัก10ก็เป็นเลขเดิมแต่ ลองดูก่อนแล้วกันนะคะจงหาค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ53นักเรียนเห็นหลักหน่วยไหมคะหลักหน่วยเป็นเลข3ใช่ไหมคะอยู่ระหว่าง0ถึง4อย่างนี้นะคะให้นักเรียนปัดทิ้งนะคะโดย3ตัวนี้ปัดทิ้งกลายเป็น0ไปเลยนะคะและเลขในหลัก10เป็นเลขเดิมก็คือเลข5นะคะ แต่ถ้าหลักหน่วยเป็นเลข5ถึง9พูดง่ายๆถ้าเกิดเป็นเลข5ขึ้นไปเนี่ยเราจะปัดขึ้นนะคะโดยค่าในหลัก10ก็จะเพิ่มขึ้น1หลักนะคะโดยหลักหน่วยก็จะเป็น0อย่างเช่นนะคะจงหาค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ78หลักหน่วยเป็นเลข8เห็นไหมคะมากกว่า5นะคะตั้งแต่5ขึ้นไปเนี่ยปัดขึ้นก็คือปัดขึ้นไปให้หลัก10นะคะจาก7ก็เลยเพิ่มขึ้นอีก1กลายเป็น8ใช่ไหมคะจาก78ก็เลยกลายเป็น80นั่นเอง นะคะไม่ยากเลยนะคะ คราวนี้มาลองทำโจทย์นะคะ จำนวน63ค่าประมาณจำนวนเต็ม10เป็นเท่าไหร่เอ่ยนักเรียนก็ดูหลักหน่วยเป็นเลขอะไรคะหลักหน่วยเป็นเลข3ปัดทิ้งใช่ไหมคะปัดทิ้งปุ๊บกลายเป็น0เพราะนั้นค่าประมาณกลายเป็น60ค่ะ ต่อมานะคะ74ค่ะหลักหน่วยเป็นเลข7ใช่ไหมคะเลข7เป็นไงคะตั้งแต่5ขึ้นไปปัดขึ้นใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นก็กลายเป็น ปัดขึ้นไปให้4 4ก็เลยกลายเป็น5เพราะฉะนั้นค่าประมาณจำนวนเต็ม10ก็จะเป็น50ค่ะ ต่อไปนะคะ356เลขมันไม่จำเป็นต้องมีแค่หลัก10นะคะเลขอาจจะเป็นหลักมีถึงหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดเขาประมาณเต็ม10เราก็ต้องดูหลักหน่วยนะคะตัวที่จะเกี่ยวเนื่องของมันคือหลักหน่วยกับหลัก10เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเลข6เหมือนกันค่ะเลข6เป็นไงคะตั้งแต่5ขึ้นไปปัดขึ้นใช่ไหมคะปัดขึ้นไปให้5ค่ะ5ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น6ไอตัว3หลักร้อยไม่เกี่ยวอะไรใส่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะกลายเป็น360ค่ะ ต่อไปนะคะ4,581นี่ก็เหมือนกันนะคะเราก็ดูแค่หลักหน่วยเพราะเราจะประมาณเต็ม10ใช่ไหมคะหลักหน่วยเป็น1เป็นไงคะน้อยกว่า5ปัดทิ้งค่ะเพราะฉะนั้น เลข8ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ4กับ5ไม่เกี่ยวก็อยู่เหมือนเดิมก็จะกลายเป็น4580นะคะหรือ4,580นั่นเองปัด1ทิ้งเฉยๆนะคะต่อไปค่ะ ถ้าเกิดเขาถามอย่างนี้ล่ะอะไรบ้างที่ค่าประมาณจำนวนเต็ม10ได้80นักเรียนก็ต้องคิดแล้วค่ะถ้าเกิดเป็นเลข ที่เป็นไงคะจะปัดขึ้นได้เนี่ยมันจะปัดขึ้นใช่ไหมคะ ก็ตั้งแต่5ขึ้นไปใช่ไหมลูกเพราะนั้นตัวที่จะปัดขึ้นมาเป็น80ได้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ ตัวที่น้อยกว่า8ก็คือ7ใช่ไหมถ้าปัดขึ้นเป็น8ก็คือ70เท่าไหร่ มันก็ต้องเริ่มจาก75ใช่ไหมคะเพราะว่า5ขึ้นไปมันปัดขึ้นเพราะนั้นมันก็จะเริ่มจาก75ถึง79เนี่ยตรงนี้ก็คือที่อยู่ในโซนเลข7นะคะที่สามารถปัดขึ้นเป็น8ได้นะคะแล้วก็ตรงที่เป็นเลข8อยู่แล้วแล้วปัดส่วนทิ้งปัดเศษทิ้งใช่ไหมคะก็ตั้งแต่80ใช่ไหมลูกจนถึง84นั่นเองเพราะฉะนั้นเลขจะมี2ช่วงนะคะก็คือ75ถึง79อันนี้คือพวกโซนที่ปัดขึ้นมาเป็น80นะคะและโซนที่80ถึง84ตรงนี้ก็คือปัดเศษปัดหน่วยลงกลายเป็น80เหมือนกันนะคะหรือนักเรียนจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะเขียนว่าถ้าเกิดใครเข้าใจอยู่แล้วนะคะนี่ครูแยกเพื่อให้เข้าใจอาจจะเขียนว่า75ถึง84เลยก็ได้นะคะความหมายเดียวกันนะคะหรือจะแบ่งและแบบนี้ก็ได้อันนี้ครูแบ่งและไว้เพื่อให้รู้ว่า ก้อนแรกเนี่ยมันคือการปัดขึ้นนะมันคือการปัดขึ้นของหลักหน่วยกลายเป็น80ส่วนก้อนหลังเนี่ยมันคือการปัดทิ้งของหลักหน่วยนะคะกลายเป็น80เหมือนกันมันค่าประมาณของเลขชุดนี้จะเท่ากับ80เหมือนกันทั้งหมดนะคะ ลองอันนี้บ้าง 1,130 ใช่ไหมคะก็เหมือนกันหลักข้างหน้ามันนักเรียนไม่ต้องไปสนใจเลยลูกหนูสนใจแค่หลักเนี่ยหลัก10กับหลักหน่วยพอนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเริ่มที่ 1,125 ใช่ไหมลูกเพราะ25เนี่ยมันจะปัดขึ้นไป30ใช่ไหมก็เริ่มที่ 1,125 จนถึง 1,129 กลุ่มนี้คือการปัดขึ้นใช่ไหมคะและก็คืออีกส่วนหนึ่งก็คือที่เป็น30ปัดทิ้งให้เหลือ30เหมือนเดิมนะคะก็คือ 1,130 จนถึง 1,130 เท่าไหร่คะ34นะคะ34เราปัดทิ้งอยู่ถ้าเกิดเป็น35ปุ๊บเราปัดขึ้นมันจะกลายเป็น 1,140 ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเขียนอย่างนี้หรือจะเขียนว่า 1,125 ถึง 1,134 เลยแบบนี้ก็ได้นะคะ เข้าใจนะคะ มาดูหน้าต่อไปค่ะคราวนี้ให้เปิดหนังสือเรียนนะคะเล่มสีม่วงค่ะเรามาดูในหนังสือกันยังไม่ใช่เล่มแบบฝึกหัดนะลูกนี้ดูหนังสือก่อนนะคะในหนังสือเนี่ยเขามี เขาเรียกเส้นจำนวนนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะเพื่อมองให้เห็นชัดค่าประมาณจำนวนเต็ม10นะคะพูดง่ายๆมันก็หมายความว่าไอ้เลขตัวนั้นเนี่ยมันไปอยู่ใกล้กับใครนั่นเองนะคะประมาณเต็ม10มันก็อย่างเช่น98เนี่ยนะคะมันก็จะอยู่เล้งที่90ถึง100ใช่ไหมคะ98นักเรียนก็ดูเห็นไหมคะมันจะอยู่ใกล้10มากใกล้100มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ98ก็เลยกลายเป็น100ลองคิดแบบที่ครูคิดเมื่อกี้สิ98เต็ม10ใช่ไหมลูก8เป็นไงคะปัดขึ้นไปให้9ใช่ไหมลูก9มันก็เลยเพิ่มอีก1ก็เลยกลายเป็น10พอเป็น10ปุ๊บก็ใส่เป็น10แล้วก็ตัว8ตัวนี้กลายเป็น0เพราะฉะนั้น98มันก็เลยกลายเป็น100นะคะความหมายเดียวกันนะคะกับเส้นจำนวนเนี่ยก็คือให้ดูให้รู้ว่ามันอยู่ใกล้100มากกว่า90นั่นเองเขาก็เลยประมาณ98ว่าเป็น100โอเคนะคะ อันนี้ก็แสดงว่าลุงสนปลูกมะนาวนะคะประมาณ100ต้นนะคะเขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะลูก ส่วนข้อต่อไปนะคะลุงสนปลูกมะละกอ144ต้น เราก็มาดูที่เส้นจำนวน144เห็นไหมคะมันอยู่ใกล้140มากกว่าเห็นไหมคะ140ก็คือ14 10นะคะ150ก็คือ15 10เราอยู่ระหว่าง140กับ150ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเราก็มาดู144เนี่ยเห็นไหมคะหรือเราคิดแบบเมื่อกี้ก็คือ144เนี่ยหลักหน่วยเป็น4ใช่ไหมคะหลัก4ปัดทิ้งปุ๊บ มันก็ค่าประมาณมันก็อยู่ที่140เหมือนกันเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นค่าประมาณของจำนวนเต็ม10ของ144ก็คือ140นะคะแสดงว่าลุงสนปลูกมะละกอประมาณ140ต้นนั่นเอง ข้อต่อไปนะคะ ลุงสนปลูกพริกบ้าง285ต้น นะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ285ก็คือเลข5ใช่ไหมลูกปัดขึ้นก็กลายเป็น290นะคะ ง่ายๆเลยต่อไปนะคะลุงสนปลูกต้นไม้ทั้งหมด602ต้น นี่ยิ่งง่ายไปใหญ่เลยนะคะหลักหน่วยเป็น2ปัดทิ้งใช่ไหมคะก็เลยกลายเป็น600ค่ะ คราวนี้นะคะในหนังสือเรียนค่ะ ก็ให้นักเรียนดูนะคะ Apple นะคะจำนวน92นะคะค่าประมาณจำนวนเต็ม10คือเท่าไหร่92เป็นไงคะ รู้ที่หลักหน่วยใช่ไหมคะหลักหน่วยเป็นเลข2 2เป็นไงลูกปัดทิ้งใช่ไหมคะเพราะนั้นค่าประมาณจำนวนเต็ม10ก็คือ90ถูกต้องค่ะต่อไปนะคะ57ค่ะค่าประมาณจำนวนเต็ม10เป็นเท่าไหร่เอ่ยแล้วก็ดูที่เลข7 7เป็นไงคะมากกว่า4ใช่ไหมคะตั้งแต่5ขึ้นไปเนี่ยเราจะปัดขึ้นนะคะจาก57ก็เลยกลายเป็น60ถูกต้องค่ะ คราวนี้นะคะ80ค่ะ อะไรบ้างที่จะประมาณเป็น80จำได้ใช่ไหมคะก็คือตั้งแต่70เท่าไหร่ลูก70เท่าไหร่ที่มันจะเริ่มปัดขึ้นก็คือ75จนถึง80เท่าไหร่ที่มันยังปัดลงอยู่ก็คือ84นะคะเพราะนั้นก็ตอบว่า75ถึง84ค่ะ ข้อที่4นะคะ130นะคะ เราก็ดูอะไรที่มันจะปัดขึ้นก็คือ120เท่าไหร่ลูก125นะคะจนถึง134นั่นเองนะคะส่วนข้อ5ค่ะ273ประมาณจำนวนเต็ม10ได้เท่าไหร่คะเราก็ดูหลักหน่วยเป็น3เป็นไงคะปัดทิ้งเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ270นะคะส่วนข้อที่เหลือนะคะให้นักเรียนทำเองนะคะทำลงสมุดได้เลยนะคะหน้าที่26ค่ะ ง่ายๆอยู่นะคะ คราวนี้เรามาดูค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยกันบ้างนะคะหลักการเดียวกันเลยค่ะไม่ยากนะคะถ้านักเรียนจำแพทเทิร์นมันได้เนี่ยนักเรียนก็สามารถทำได้ทุกค่าประมาณเลยนะคะเรามาดูกันค่ะการหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะคะทำได้โดยพิจารณาเลขโดดในหลักสิบเห็นไหมคะ ถ้าเราประมาณเต็มร้อยมันจะดูหลักที่ถัดลงไป1หลักหลักร้อยแล้วก็ไปดูหลักสิบนะคะอย่างเมื่อกี้เราทำหลักสิบเราก็ไปดูหลักหน่วยใช่ไหมคะ แล้วหลักหน่วยเป็นยังไงล่ะ ถ้าเราดูหลักสิบแล้วหลักหน่วยเป็นไงคะหลักหน่วยเราก็หายไปเลยค่ะ นะคะถ้าประมาณเต็มร้อยพูดง่ายๆเลขมันจะลงท้ายด้วยร้อยร้อยร้อยนะคะเหมือนเมื่อกี้ค่าประมาณเต็ม10เลขมันจะลงท้ายด้วย10 10 10 10นะคะ เรามาดูกันนะคะโดยถ้าหลัก10นะคะเป็นเลข0ถึง4เราก็จะปัดทิ้งโดยค่าในหลักร้อยจะคงเดิมและหลัก10ลงไปจะเป็น0นะคะอย่างเช่นจงหาค่าประมาณเต็มร้อยของ539นักเรียนสังเกตเขาหาค่าประมาณเต็มร้อยต้องดูหลัก10ใช่ไหมคะหลัก10ในที่นี้เป็น3 3เป็นไงคะปัดทิ้งปูด แสดงว่าตั้งแต่หลัก10ลงไปเนี่ยปัดทิ้งเป็น0ไปเลยคำตอบที่ได้ก็คือ500ค่ะ ไงคะเข้าใจไหมคะไม่ยากนะลูกมาดู แต่ถ้าเกิดหลัก10นะคะเป็นจำนวนตั้งแต่5ขึ้นไป เราจะปัดขึ้นนะคะโดยให้ค่าในหลักร้อยเนี่ยจะเพิ่มขึ้น1และหลัก10ลงไปก็เป็น0นะคะอย่างเช่นข้อนี้ค่ะจงหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ781นักเรียนดูหลัก10เห็นไหมคะหลัก10มากกว่า5อ่ะตั้งแต่5ขึ้นไปนะคะคุณผู้ผิด5ขึ้นไปเราปัดขึ้นใช่ไหมคะปัดขึ้นไม่ให้ตัวนี้7เพิ่มขึ้น1กลายเป็นเท่าไหร่ลูกกลายเป็น8พอ7เพิ่มกลายเป็น8ปุ๊บส่วนที่เหลือนี่ก็หายกลายเป็น0นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ800นั่นเอง นะคะพูดง่ายๆพอมันปัดขึ้นปุ๊บหลัก10ลงไปก็เป็น0นะคะแต่ถ้าเกิดปัดทิ้งเนี่ยคือมันไม่ได้เพิ่มให้หลักร้อยมันกลายเป็น0ไปเลยนะคะหลักร้อยเป็นเลขเดิมพูดง่ายๆนะคะ อ่ะคราวนี้มาลองทำกันดีกว่า จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น จำนวน638ค่าประมาณเต็มร้อยเท่าไหร่เต็มร้อยดูหลัก10ใช่ไหมคะหลัก10เป็นเลขอะไรลูกเลข3เลข3เป็นไงลูก ยังไม่ถึง5ปัดทิ้งใช่ไหมคะเพราะนั้นก้อนนี้ทิ้งไปเลยก็จะกลายเป็น600ค่ะนะคะไม่มีการเพิ่มขึ้นเห็นไหมแล้ว ข้อต่อไปค่ะ870นะคะ ค่าประมาณเต็มร้อยดูหลัก10หลัก10เป็นเลข7ใช่ไหมคะ7เป็นไงลูก5ขึ้นไปปัดขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะปัดขึ้นไม่ให้8ใช่ไหมคะ8ก็จะกลายเป็น9เพราะนั้นข้อนี้ตอบ900ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 4,356 ครูบอกแล้วถ้ามันมีหลักเกินหลักร้อยเนี่ยไม่ต้องไปสนใจแค่ใส่มันไปเหมือนเดิมนะคะเราก็มาดูที่หลัก10หลัก10เป็น5ใช่ไหมคะ5เป็นไงลูกปัดขึ้นไปให้3ใช่ไหมคะเพราะนั้น3ตัวนี้ต้องเปลี่ยนกลายเป็น4แล้วตัวหลักมากกว่าหลักร้อยก็เป็นเหมือนเดิมเราก็จะตอบเหมือนเดิมก็คือ 4,400 นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะ 4,521 เหมือนกัน ค่าประมาณเต็มร้อยดูหลัก10ใช่ไหมคะหลัก10เป็น2 2ทำไมคะปัดทิ้งใช่ไหมคะเพราะนั้นเราก็ตอบ 4,500 ค่ะ ต่อไปนะคะถ้าเกิดเขาถามว่า ค่าประมาณเต็มร้อยอะไรบ้างที่ได้600นะคะนักเรียนก็ลองนึกดูอะไรที่มันจะปัดขึ้น ใช่ไหมคะปัดขึ้นแล้วกลายเป็น600มันก็จะมีเลขอะไรคะ แสดงว่าหลักร้อยมันต้องเป็นเลข5การที่จะมีอะไรปัดให้5กลายเป็น6ได้เนี่ยแสดงว่าหลัก10เนี่ยก็ต้องเป็นเลข5ขึ้นไปใช่ไหมคะน้อยสุดก็ต้องเป็นเลข5เพราะนั้นน้อยที่สุดก็คือ550แน่นอนใช่ไหมคะจนถึง500เท่าไหร่คะ550จนถึง599อันนี้คือการปัดขึ้นเป็น600นะคะต่อไปการปัดลงให้เหลือ600ก็จะมี640เท่าไหร่ลูก ถึง649ใช่ไหมคะตรงเนี้ย เป็นการปัดลงให้เป็น600อยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เราก็จะเขียนได้ว่าตั้งแต่550จนถึง649เลย นะคะพูดง่ายๆแต่600ถึง649เนี่ยมันยังเป็นการปัดลงให้เหลือ600อยู่นะคะ เราก็เขียนจับมารวบกันนะคะกลายเป็น550ถึง649หรือใครจะเขียนแยก2ชุดแบบนี้ก็ได้นะคะไม่ผิดค่ะ ข้อต่อไปค่ะ 5,500 นะคะเหมือนเดิม การที่มันจะปัดขึ้นนะคะจำนวนเต็มร้อยให้กลายเป็น500เนี่ยก็คือที่ 5,000 เท่าไหร่ลูก 5,450 ใช่ไหมคะ จนถึง 5,549 ค่ะ ไม่ยากนะคะ วันนี้เราจะเรียนเต็ม10กับเต็มร้อยกันก่อนนะคะ ค่ะต่อไปนะคะมาดูที่หนังสือเรียนหน้า30นะคะเขาเรียนหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของจำนวนต่อไปนี้นะคะข้อที่1 86ประมาณเต็มร้อยนักเรียนต้องดูหลัก10ใช่ไหมคะอันนี้ไม่มีหลักร้อยอยู่เพราะฉะนั้นหลัก10เป็น8เป็นไงคะค่ามันต้องปัดขึ้นใช่ไหมลูกแต่หลักร้อยมันเป็น0อยู่แล้วก็ปัดขึ้นไปก็เลยกลายเป็น100ค่ะ ข้อที่1ก็เลยตอบ100นะคะข้อที่2นะคะหลัก10เป็นเลข3นะคะ นะค่าประมาณเต็มร้อย3เป็นไงคะน้อยกว่า5ปัดทิ้งเลยค่ะเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบ100เหมือนกันนะคะข้อที่3ค่ะ335นะคะหลัก10เป็นเลข5เป็นไงคะ5ก็ต้องปัดขึ้นนะคะจาก300ก็กลายเป็น400นะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะ4,728นะคะค่าประมาณเต็มร้อยดูที่หลัก10ใช่ไหมคะหลัก10เป็นเลข2ใช่ไหมคะ2ไม่ถึง5นะคะปัดทิ้งได้เลยเพราะนั้นตอบ 4,700 ค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่5นะคะ 9,967 ใช่ไหมคะดูที่หลัก10หลัก10เป็น6 6เป็นไงคะตั้งแต่5ขึ้นไปปัดขึ้นนะคะพอปัดขึ้นปุ๊บให้9 9ตัวนี้เต็มพอดีกลายเป็น10มันก็ต้องเกิดการทดไปให้ตัวข้างหน้าอีก พอ9ตัวนี้ได้รับมาอีก1ใช่ไหมคะก็กลายเป็น10เพราะนั้นข้อนี้ค่าประมาณต้องเป็นเท่าไหร่ลูก จะเป็น 10,000 นะคะเพราะมันเกิดการทดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะลูก มาดูนะคะข้อต่อไปนะคะ ข้อที่2ใหญ่นะคะให้เรียนเติมเลขโดดในช่องว่างนะคะซึ่งหน้านี้นะคะคำตอบมันจะมีได้มากมายหลากหลายมากเลยนะคะอย่างเช่นอันนี้เห็นไหมลูกค่าประมาณเป็น600นะคะ เราก็สังเกต ที่หลัก10ก่อนหลัก10เป็น1แบบนี้มันต้องปัดทิ้งใช่ไหมลูกแสดงว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นได้ตัวเดียวเลยก็คือ6ใช่ไหมคะตอบได้คำเดียวเลยก็คือ619เท่านั้นนะคะพูดง่ายๆก็คือเราก็ต้องดูก่อนว่ามันเป็นยังไงอย่างเช่นอันนี้500เท่าไหร่ แล้วก็มีเลข7 500อะไรบ้างที่มันจะปัดเป็น600มันไม่ได้มีตัวเดียวแน่นอนใช่ไหมคะหลัก10เนี่ยก็คือเป็นตั้งแต่5ขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราใส่ได้ตั้งแต่5 6 7 8 9เลยใช่ไหมคะเพราะมันใส่เลขพวกนี้ไปปุ๊บมันจะปัดขึ้นเป็นค่าประมาณ600ทั้งหมดใช่ไหมคะ เพราะนั้นก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะตรงนี้ใส่อะไรคุณครูใส่เลข7แล้วกัน นะคะ ลองอีกสักข้อหนึ่งค่ะประมาณ600 5ขีดขีด ครูก็บอกแล้วการที่5มันจะปัดเป็น6เนี่ยตรงเนี้ย ตรงที่หลัก10นะคะที่เน้นก็คือใส่ได้ตั้งแต่5ถึง9ใช่ไหมลูกส่วนหลักหน่วยเนี่ยเป็นเลขอะไรก็ได้เลยตั้งแต่0ถึง9ใช่ไหมคะคราวนี้ครูก็ลองใส่เลข8กับ0ก็แล้วกันนะคะมันก็จะเป็นค่าประมาณ600เหมือนกันนะคะที่เหลือ3ตัวนี้นักเรียนลองใส่เองนะคะ เรามาดูค่าประมาณ 1,800 กันบ้างนะคะ <coughs> เนี่ยเห็นไหมคะข้อนี้ การที่มันจะเป็น 1,800 เนี่ยหลัก10นะคะคือค่าประมาณอันนี้คือค่าประมาณเต็มร้อยใช่ไหมคะเราต้องดูที่หลัก10หลัก10เป็น5 5มันทำไมคะมันปัดขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่5จะปัดขึ้นแล้วกลายเป็น8เนี่ยแสดงว่าแต่เดิมมันต้องเป็นเลข7เราฟิกช่องนี้ไว้เลยต้องเป็น7นะคะส่วนข้างหน้าเนี่ยมันกลายเป็น1,800ใช่ไหมคะแสดงว่าข้างหน้าก็ต้องเป็นเลข1เราฟิก2ตัวนี้เลยเป็น1กับ7แต่ตัวหลักหน่วยเนี่ยเป็นเลขอะไรก็ได้นะคะตั้งแต่0ถึง9ได้เลยนะคะครูก็เลยใส่เป็น173นะคะกลายเป็น 1,753 โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเลขชุดนี้มันอาจจะเป็น1759ก็ยังใช้อยู่นะคะ ตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ใส่ได้หลากหลายมากเลยเพราะมันกำหนดที่หลักหน่วยใช่ไหมหลักหน่วยเป็น8เนี่ยมันไม่มีผลอะไรมากมายเลยนะคะเราอาจจะเป็นใส่180ก็ได้ใช่ไหมลูกถ้าใส่8ถ้าเราใส่หลัก10เป็น8แสดงว่าหลัก ร้อยหลักพูดผิดนะคะถ้านักเรียนใส่หลัก10หลักร้อยเป็น8หลัก10เนี่ยก็ต้องเป็นเลขตั้งแต่0ถึง4ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเราใส่หลักร้อยเป็น7เราต้องการให้มันปัดขึ้นแสดงว่าหลัก10ก็ต้องเป็น5ถึง9นั่นเองนี่ครูก็ลองใส่เป็นหลักเป็นเลข8ไปเลยง่ายๆใช่ไหมคะพอหลัก10เป็น0ก็ปัดทิ้งก็กลายเป็น1,800ง่ายมากเลยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้หลักร้อยเป็น7แสดงว่า โจทย์ต้องการให้เรียนใส่หลัก10เนี่ยให้มันปัดขึ้นให้7กลายเป็น8ใช่ไหมลูกแสดงว่าข้างหน้าตัวนี้ต้องเป็น1แน่นอนละหลักพันยังไงก็ต้องเป็น1ส่วนตัวนี้หลัก10นะคะเป็นได้ตั้งแต่5ถึง9เลยนะคะหลักหน่วยเป็นอะไรก็ได้เลยตั้งแต่0ถึง9นะคะนักเรียนก็ใส่ได้เลยอันนี้ครูก็ลองใส่เป็น 1,790 ดูนะคะ ที่เหลือนะคะให้เรียนใส่เอาเองเลยนะคะในหนังสือเรียน โอเคนะคะ คราวนี้เรามาดูเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ เล่มปกสีขาวนะคะหยิบขึ้นมาเลยค่ะ มาดูนะคะที่หน้า12ค่ะแบบฝึกหัดที่ 1.6 นะคะให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะอย่างอันนี้302นะคะมันจะอยู่ระหว่างอะไรกับอะไร อันนี้เป็นการประมาณเต็ม10ใช่ไหมลูกประมาณเต็ม10แสดงว่าเส้นจำนวนเนี่ย302เนี่ยมันก็จะอยู่ระหว่างเท่าไหร่ลูก300นะคะจนถึง310นั่นเองใช่ไหมคะ นะเพราะหลัก10มันเป็น0อยู่เลยเห็นไหมแสดงว่ามันอยู่ในเลน300ถึง310ค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ302คือเท่าไหร่เต็ม10ให้ดูหลักอะไรคะหลักหน่วยหลักหน่วยเป็น2เป็นไงคะปัดทิ้งเพราะนั้นคราวนี้ตอบ300ได้เลย ง่ายมากเลยเห็นไหมคะต่อไปค่ะ ข้อที่3นะคะนี่ครูเอาตัวอย่างมาข้อ2กับข้อ3นะคะข้อ1กับข้อ4ให้นักเรียนทำเองนะลูกข้อ3 445อยู่ระหว่าง ประมาณเต็ม10ใช่ไหมคะแล้วก็ดู45เนี่ยมันก็อยู่ระหว่าง40กับ50ใช่ไหมลูกเขาแสดงว่าอยู่ระหว่าง440กับ450นั่นเองนะคะแล้วคราวนี้หลักหน่วยเป็น5เป็น5ทำไมคะปัดขึ้นใช่ไหมลูกแสดงว่าค่าประมาณของมันก็คือ450ค่ะ ข้อที่เหลือทำเองนะคะคราวนี้มาดูหน้า13กันค่ะ13นะคะเขาบอกว่า ข้อที่3เนี่ยข้อที่3ใหญ่นะลูกข้อที่1จำนวนนับที่มีค่าประมาณ170โอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยให้เรียนยกตัวอย่างมาแค่3ตัวพอนะคะค่าประมาณที่จะเป็น170เนี่ยอันนี้คือประมาณเต็ม10ใช่ไหมลูกมันก็มีได้ตั้งแต่เท่าไหร่ลูก160เท่าไหร่คะ ที่มันจะปัดขึ้นกลายเป็น7เนี่ยก็คือ165ใช่ไหมคะจนถึง170เท่าไหร่เลย ที่มันจะปัดลงมัน70อยู่ก็คือ174นั่นเองเพราะฉะนั้นนักเรียนเลือกเลขมาใส่ได้เลยค่ะ3ตัวสมมติครูเลือกมา ครูเขียนไปเลยแล้วกันว่าตั้งแต่165ถึง174ให้นักเรียนเลือกเอาเองนะคะเอามาใส่ได้เอง3ตัว จะไปข้อ2ค่ะจำนวนนับที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง209กับ221เวลาหาจำนวนกึ่งกลางนะคะให้เรียนใช้สูตรนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวมากบวกตัวน้อยบวกตัวมากแล้วหาร2ค่ะ อยากรู้ว่าอยู่ระหว่าง209ถึง221คือเท่าไหร่นะคะจับมาบวกกันแล้วหาร2ค่ะ ก็จะกลายเป็น430หาร2นะคะเท่ากับ215ค่ะ พอได้ปุ๊บพอถามต่อว่ามีค่าประมาณจำนวนเต็ม10คือเท่าไหร่นะคะเต็ม10ให้ดูหลักหน่วยใช่ไหมคะหลักหน่วยเป็น5เป็นไงคะปัดขึ้นเพราะนั้นตอบเลย220ค่ะ เขียนลงไปได้เลยนะคะต่อไปค่ะข้อที่3นะคะกำหนดให้5 4แล้วก็ช่องสี่เหลี่ยม เป็นจำนวน3หลักนะคะเลขโดดที่เติมในช่องสี่เหลี่ยมแล้วทำให้จำนวนเหล่านั้นมีค่าประมาณเป็น540ได้แก่อะไร พูดง่ายๆนะคะ มันเป็น4อยู่แล้วใช่ไหมลูกมันไม่ต้องการปัดขึ้นให้เป็น5แน่นอนแสดงว่าเราต้องใส่เลขที่มันปัดทิ้งนะคะก็คือเลข0ถึงเลข เท่าไหร่คะ0ถึงเลข4นะ1ถึง4นั่นเองนะคะ หรือใส่0ด้วยก็ได้ ครูเพิ่มอีกตัวหนึ่งตั้งแต่0ถึง4เลย0ถึง2 3 4เราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะกำหนดให้มีเลข3หลักที่มีหลักหน่วยเป็น6เขาบอกว่าเลขโดด2ตัวที่จะเติมในช่องนี้แล้วทำให้ค่าประมาณเต็ม10เป็น800ได้คือเท่าไหร่ การที่จะให้ค่าประมาณเต็ม10เป็น800เรามาดูหลักหน่วยก่อนหลักหน่วยเป็น6แสดงว่ามันต้องปัดขึ้นใช่ไหมลูกแสดงว่าเลขเดิมมันเป็น เลขอะไรคะ ต้องเป็นเลขอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็ม10ให้เป็น800ซึ่งหลัก10เนี่ยมันกลายเป็น0เนี่ยแสดงว่ามันต้องรับมาแล้วมันเต็มแล้วมันต้องไปทดต่อใช่ไหมลูกแสดงว่าหลักนี้ต้องเป็น9แน่นอน พอว่า6มันปัดขึ้นมาใช่ไหมคะ9รับมาปุ๊บมันจะกลายเป็น10เป็น10ปุ๊บมันก็จะไปทดให้ตัวถัดไปต่อเพราะฉะนั้นตัวถัดไปเลขเดิมมันต้องเป็นเลขที่น้อยกว่า8อยู่1ใช่ไหมคะแสดงว่ามันต้องเป็นเลข7แน่นอนเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ต้องเป็น7กับ9แน่นอนค่ะ มีคำตอบเดียวนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะ อะไรเอ่ยเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดและอะไรเอ่ยเป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่มีค่าประมาณเท่ากับ360อันนี้คือประมาณเต็ม10ใช่ไหมคะดูหลักหน่วย จำนวนนับที่น้อยที่สุดที่มันจะปัดขึ้นใช่ไหมลูกปัดขึ้นเป็น360ก็ต้องเป็น350เท่าไหร่ ตัวที่น้อยที่สุดก็คือ355นั่นเองใช่ไหมคะพอมาเป็น355ปุ๊บ5หลักหน่วยเป็น5มันจะปัดขึ้นกลายเป็น360ใช่ไหมคะ และจำนวนที่มากที่สุดก็คือจำนวนที่ปัดทิ้งก็ต้องเป็น360กว่าอยู่แล้วแล้วปัดทิ้งให้เหลือ360ก็คือ364ค่ะ เป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะลองอีกหน้า14นะคะแบบฝึกหัดที่ 1.7 ให้เรียนเติมเลขโดดในหลัก10นะคะและค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย ครูยกขึ้นมา2ข้อนะคะคือข้อ1กับข้อ3นะลูกข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะ ข้อที่1 498เลขโดดในหลัก10คือเลขอะไรคะเราก็มาหาหลัก10คือเลข9ใช่ไหมคะค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยเป็นเท่าไหร่พอเป็นเลข9ทำไมลูกปัดขึ้นจาก400ก็กลายเป็น500เป็นไงคะง่ายมากเลยอ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน 3,851 เลขโดดในหลัก10ก็คือเลขอะไรลูกหลัก10ก็คือเลข5 5ทำไมคะ ปัดขึ้นใช่ไหมลูกไปให้8 8ก็กลายเป็น9ก็กลายเป็น 3,900 ค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพราะนั้นข้อที่เหลือนักเรียนทำเองได้เลยนะคะ ภาระงานในวันนี้นะคะก็มีแบบฝึกหัดทั้งหมดนะคะหน้า12ถึงหน้า14ค่ะ ให้นักเรียนทำข้อที่เหลือนะคะให้เสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวคาบหน้านะคะคุณครูจะมาเฉลยกันค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ